สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาว่ากันในเรื่องของไมโครโฟนนะ อย่างที่เห็นกันไปแล้วในชื่อคลิปนะครับ ซึ่งเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ ก็อัดมาจากตัว Rode VideoMic NTG นะครับ ซึ่งเดี๋ยวสักพักผมก็จะสลับเป็นตัว Rode Pro Plus ให้ฟังนะ สลับสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เนี่ยออกมาข้างนอกนะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงไมค์ที่ที่มันผสมกับ เสียงธรรมชาติต่างๆนะครับ การเก็บเสียงของไมค์สองตัวนี้มันมันเป็นยังไงในสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับทำไมถึงจะต้องเป็น Pro Plus กับ NTG คือมันเป็นไมค์รุ่นสูงที่คุณภาพดีแล้วก็คนใช้กันเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะ ยูทูบเบอร์ต่างประเทศนะ ไอ Pro Plus เนี่ยมันมีมาพักใหญ่แล้วแหละ แต่ว่า NTG เนี่ยมันเพิ่งมาได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มันมีความสามารถที่ค่อนข้างจะทับ Pro Plus อยู่พอสมควรหลายจุดเลยนะครับ แล้วก็มาในราคาที่ถูกกว่าอยู่นิดนึง ราคาเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอลงไปดูกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดความเลือกยากขึ้นมาว่า แล้วเราควรจะซื้ออันไหนดีนะครับ วันนี้ก็มาลองฟังกันนะครับผม ตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินเนี่ยมาจากตัว VideoMic Pro Plus แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอเรียกแค่ Pro Plus กับ NTG แล้วกันชื่อมันยาวเกินเรียกยากนะครับ กล้องที่ใช้อัดในวันนี้นะครับเป็น Panasonic GH ห้า นะครับ เป็นกล้องที่ผมใช้อยู่เองส่วนตัวเลย มีตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็คือซีนใครซีนมันนะครับ สลับสลับกันอย่างนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะลองในสถานการณ์ต่างๆนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยเป็นข้างนอกนะ ข้างนอกก็เสียงเป็นอย่างนี้ เป็นยังไงบ้าง ลองฟังดูนะครับ เสียงนก เสียงลม เสียงผม เป็นอย่างไรนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลองในสถานการณ์อื่นกันดีกว่า ทีนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นห้องกันบ้างนะครับ ผมเชื่อว่าในบ้านของทุกคนจะมีห้องแบบนี้นะครับ ก็คือห้องสี่เหลี่ยมๆที่มีเสียงก้องกังวาน แน่นอนว่าตอนนี้ทุกคนจะได้ยินไม่ค่อยดีเลยครับ มันจะก้องก้อง ซึ่งถ้าเกิดคุณจะต้องเอาไปใช้ในห้องที่มีเสียงก้องแบบนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นไมค์ลาวาเลียนะ หรือไมค์ติดปก อาการก้องมันจะรู้สึกได้น้อยกว่านี้นะ ถ้าเกิดคุณมีไอ้ขาไมค์ขาบูมไมค์ที่สามารถจะยื่นตัวไมค์เนี่ยมาใกล้ๆปากของคนพูดได้เนี่ยมันก็จะลดเรื่องของอาการก้องเนี่ยไปได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับที่ผมเอาเจ้า Mic Pro Plus เนี่ยมาไว้ใกล้ๆผมนะ มันก็จะรู้สึกว่าเสียงก้องเนี่ยมันดูน้อยลงนะ รู้สึกได้น้อยลง แล้วก็เสียงพูดก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับนะเวลาใช้จริงถ้าเกิดคุณมีขาไมค์เนี่ยคุณก็เอาไว้แบบเนี่ยข้างบนนอกๆเฟรมหน่อยก็ได้นะครับ ให้มันยิงมาที่ปากคนแล้วก็ไว้นอกๆเฟรมหน่อยเนี่ยเสียงมันก็จะได้ยินโอเคขึ้นนะ ดีกว่าการเอาไว้แบบนะ ได้ไว้อย่างเงี้ย อ่าแล้วก็ผมอยู่แบบนี้มันก็จะก้องเยอะ แต่ว่าพอมันเอามาอยู่อย่างเงี้ย อ่าเลยอ่ะอยู่นอกเฟรมแล้วก็ยิงเข้าปากคนอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าเสียงมันดูชัดขึ้นนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงจากทั้งสองตัวนะครับ โดยที่ผมจะพูดเหมือนเดิมเลยก็คืออ่ะหนึ่ง สอง สาม Zoom Camera เนี่ยมีทั้งหมด แปด สาขานะครับ มี หก สาขาในกรุงเทพ แล้วก็มี สอง สาขาอยู่ที่ต่างจังหวัดครับผม สามารถดูรายละเอียดได้ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างครับ หนึ่ง สอง สาม Zoom Camera เนี่ยมีทั้งหมด แปด สาขานะครับ มี หก สาขาอยู่ในกรุงเทพ แล้วก็มี สอง สาขาอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ รายละเอียดสามารถดูได้ใต้คลิปวิดีโอเลยครับ หลังจากที่ได้ฟังไปแล้วนะครับ ฟังกันออกไหมครับว่าอันไหนดีกว่าอันไหน คือมันแยกยากมากเลยครับระหว่างสองตัวนี้นะ เท่าที่ผมรู้สึกเนี่ยโอเคเสียงมันดีอยู่แล้วแหละ มันดีทั้งคู่เลยนะครับ แต่หลังจากที่ได้ฟังดูหลายๆรอบนะครับ ผมรู้สึกว่าเสียงของ NTG เนี่ยน่าจะดีกว่านิดหน่อย เสียงเนี่ยมันทำได้ดีทั้งคู่ แล้วก็ใกล้เคียงกันมากๆ แยกความแตกต่างยากมากๆนะครับ ส่วนที่ผมอยากให้ทุกคนสนใจในการเลือกระหว่างสองตัวนี้คือพวกฟีเจอร์ต่างๆ การใช้งานการออกแบบนะครับ ที่มันมีอยู่เนี่ยนี่คือจุดที่จะทำให้เราตัดสินใจได้ว่าเราจะซื้ออันไหนดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่แตกต่างกันในเรื่องของเนี่ยรูปร่างหน้าตาและฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นไมค์แบบ shotgun รูปแบบการรับเสียงหรือ Polar Pattern เนี่ยเป็นแบบ super cardioid นะครับ มันจะเน้นรับเสียงในบริเวณด้านหน้านะครับกับด้านหลังนิดหน่อย ถ้าเกิดเราไปถ่ายใครสักคนหนึ่งที่กำลังพูดนะครับ เราจะได้ยินเสียงของเขาชัดเจน แล้วก็จะมีเสียงของคนที่พูดอยู่หลังกล้องเนี่ยเข้าไปได้บ้าง ไม่ได้ดังเท่ากับคนที่อยู่หน้ากล้อง แต่ไม่ได้หมายความว่ามันมันโฟกัสเสียงไปด้านหน้าอย่างเดียวเลยนะอ่าหลายๆคนจะเข้าใจผิดว่าเวลาซื้อไมค์ shotgun ไปเนี่ยแล้วอ่านสเปคบอกว่าเก็บเสียงทางด้านหน้า แต่ว่าพอไปใช้จริงๆแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วรู้สึกผิดหวังนะ อันนี้ก็จะอธิบายให้ฟังว่ามันแค่ช่วยลดการเก็บเสียงรบกวนพวกนั้นเข้ามานะครับ มันยังได้ยินอยู่แต่ว่ามันน้อยลง ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเป็น super cardioid ทั้งคู่นะครับ ส่วนต่อไปที่ผมจะพาไปดูนะครับก็คือการออกแบบและวัสดุที่เขาใช้นะซึ่งต่างกันมากเลยในสองตัวนี้นะครับไมค์ Pro Plus เนี่ยดึงเจ้าโฟมนี้ออกมานะครับ เราจะเห็นเลยว่าข้างในมันเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกหมดเลยนะเนี่ยตรงนี้ตรงนู้นตรงที่เป็นไมโครโฟนเนี่ยก็เป็นพลาสติกนะครับมันเหมือนจะมีหุ้มแผ่นพลาสติกอะไรปิดตรงนี้เอาไว้ด้วยแต่ว่าตัว NTG เนี่ยถ้าเราลองถอดโฟมออกมาดูนะครับเราจะเห็นว่าข้างในเนี่ยมันเป็นโลหะเลยนะเป็นโลหะทั้งแท่งทั้งหมดเลยนะครับก็เรื่องวัสดุเนี่ย NTG มันทำออกมาได้ดูดีกว่ามากพอสมควรนะครับเวลาที่เราสัมผัสไปสัมผัสของโลหะเนี่ยมันรู้สึกดีกว่าพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวนี้ลองมาดูการออกแบบในส่วนอื่นๆกันดีกว่านะครับอย่างตัว Pro Plus เนี่ยครับมันจะใช้แบตเตอรี่นะครับที่สามารถจะถอดเปลี่ยนได้โดยการเปิดตรงนี้ออกมาแล้วก็ดึงมันออกมาอย่างนี้นะครับนี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมแล้วก็ในกรณีที่แบตนี้ เสื่อมหรือหายนะครับ ก็สามารถจะไปซื้อมาใหม่ได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่อยากจะใช้แบบนี้แล้วก็สามารถจะไปซื้อถ่าน ดับเบิล เอ นะครับ มาใส่ตรงนี้ได้ ก็มีความสะดวกนะครับสำหรับตัว Pro Plus นะ ในขณะที่ตัว NTG เนี่ยมันจะเป็นแบบแบตเตอรี่ built-in นะครับ มันจะอยู่ด้านในเลย เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหรือว่าเปิดออกมาดูด้วยตัวเองได้นะครับ NTG เนี่ยถ้าอนาคตเราใช้ไปนานมากๆนะครับ จนแบตมันเสื่อมเนี่ย ก็คงจะต้องส่งไปให้ศูนย์เขาเปลี่ยนแบตให้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรื่องอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ NTG ตอนนี้ผมใส่อยู่เนี่ยจะได้ สามสิบ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็นานมากๆแล้วนะ แต่ว่าไอ้ Pro Plus เนี่ยมันจะได้ หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ ผมผมยังไม่เคยใช้ Pro Plus เนี่ยจนแบตหมดได้เลยนะครับ จริงๆทั้งสองตัวเนี่ยรองรับที่จะสามารถชาร์จไปใช้ไปได้นะ เพราะงั้นจริงๆแล้วเนี่ยจะไม่กังวลเรื่องนี้เลยก็ได้นะครับ เรื่องต่อไปที่ผมจะพาไปดูนะครับ ก็คือตัวพอร์ตเชื่อมต่อกับกล้องนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยเชื่อมต่อกับกล้องผ่านตัว สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าสายที่ให้มาเนี่ยของ NTG นะครับจะเป็นแบบ สาม ขีดหรือว่า ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ที อาร์ อาร์ เอส เนี่ยมันจะเจอในโทรศัพท์มือถือกล้องเนี่ยปกติแล้วเราใช้ ที อาร์ เอส นะครับ หรือว่าหัวที่เป็นแบบ สอง ขีดนะครับ แต่การที่ NTG ให้มาแบบนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าใช้ไม่ได้นะครับ สามารถใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ทั้งกล้องและมือถือเลยด้วยนะครับ โดยที่ตัว NTG เนี่ยเมื่อเราเสียบเข้าไปแล้ว เขาจะ detect ทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับ เขาจะรู้เองว่าเขาเสียบอยู่กับกล้อง หรือว่าเสียบอยู่กับมือถือนะครับ แล้วก็ปรับการทำงานของตัวเองโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งค่าหรือว่ากดปุ่มอะไรเลย เขาจะทำไปเองแบบอัตโนมัตินะครับ ในขณะที่ Micro Plus ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้จะเป็นแบบ ที อาร์ เอส ใช้ได้กับกล้องอย่างเดียว ถ้าเกิดจะเอาไปใช้กับมือถือจะต้องไปซื้อสายแปลงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเราจะสังเกตว่า NTG เนี่ยจะมีตำแหน่งของที่พันสายมาให้ด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถจะเอาสายของไมโครโฟนเนี่ยพันเก็บเอาไว้ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อความสะดวกแล้วก็ดูแบบไม่พลุงพลังนะครับในขณะที่ตัว Pro Plus เนี่ยมันจะไม่มีสิ่งนี้นะครับ อีกส่วนที่จะพาไปดูนะครับก็คือเจ้า Hot Shoe Mount ตรงนี้นะครับ มันสามารถจะเลื่อน Hot Shoe Mount ไปอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ มันสามารถที่จะหลบเวลาเราใช้ช่องมองภาพหรือว่าเวลาติดเลนส์วายได้นะครับ ในเวลาที่เราติดไมค์แบบนี้แล้วเราอยากจะใช้ช่องมองภาพ อย่างเช่นในตัว Pro Plus เนี่ยมันเลื่อนไม่ได้ พวกหน้าผากกับคิ้วเนี่ยมันจะไปติดกับพอร์ตไมค์ติดนู่นติดนี่เลยครับ แล้วก็ใช้ช่องมองภาพไม่สะดวกเลย แต่ว่าพอเป็น NTG เนี่ยมันสามารถจะเลื่อนเพื่อหลบตรงนี้ได้นะครับ ก็สามารถจะใช้ช่องมองภาพได้สะดวกเลย ลองมาดูฟังก์ชันเกี่ยวกับด้านเสียงกันบ้างนะครับ ตัว Rode NTG เนี่ยจะมีฟังก์ชันในการปรับเสียงได้นะครับ จะมีปุ่มหมุนอยู่ด้านหลังเลยครับ ปรับได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบห้า ดี บี นะครับ ในขณะที่ตัว Pro Plus เนี่ยมันจะไม่ได้มีปุ่มหมุนแบบนั้นนะครับ การปรับเสียงของ Pro Plus เนี่ยจะทำได้ผ่านปุ่ม ดี บี บวกลบอย่างเดียวเลยนะครับ จะบวกได้ที่ ยี่สิบ ดี บี แล้วก็สามารถจะสั่งให้เป็นลบ สิบ ดี บี ได้นะครับ ในขณะที่ NTG เนี่ยมันจะเป็น หนึ่งถึงสิบห้า แล้วก็มีลบ ยี่สิบ ดี บี มาให้ใช้นะครับ เนี่ยมันจะได้อย่างเสียอย่างนะครับ ก็คือตัว NTG เนี่ยปรับเสียงได้ตั้งสูงสุดที่ สิบห้า นะครับ ในขณะที่ Pro Plus เนี่ยมันได้ถึง ยี่สิบ นะครับ แต่ว่า ยี่สิบ ของ Pro Plus เนี่ยมันกดทีเดียวแล้วมันขึ้น ยี่สิบ เลยนะครับ ในขณะที่ NTG มันจะค่อยๆขึ้นไปอย่าง smooth ไปถึง สิบห้า ได้ ซึ่งเจ้าการเพิ่มเสียงลดเสียงพวกนี้มันก็จะมีประโยชน์ตอนที่เราอยู่หน้างานแล้วต้องเจอสถานการณ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นไปงานคอนเสิร์ตแล้วพอดีจังหวะนั้นเนี่ยเราดันไปอยู่หน้าลำโพงพอดีแล้วเขาเปิดเพลงมาดังลั่นเนี่ยเสียงมันก็อาจจะแตกเราก็สามารถจะกดให้มันลบสิบหรือลบยี่สิบได้ แล้วก็อย่างเพิ่มเสียงเนี่ยก็อาจจะเป็นจังหวะที่แบบเฮ้ยเราไปเจอสถานการณ์ที่เสียงมันเงียบเฮ้ยเราอยากได้รายละเอียดของแบบว่าน้ำตกหรือว่าน้ำที่มันไหลอะไรเงี้ยต้องการได้ยินชัดๆนะบวกเสียงเยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับมาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับก็คือทั้งสองตัวนะครับมี High Pass Filter อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ High Pass Filter เนี้ยจะทำหน้าที่ตัดเสียงที่อยู่ในย่านความถี่ที่ต่ำมากๆนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นพวกพัดลมเสียงมอเตอร์มันจะช่วยตัดออกไปได้นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูตอนนี้ผมใช้ NTG อยู่นะครับแล้วก็เปิด High Pass Filter ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์ ลองสังเกตดูเราจะจับสังเกตยากมากเลยนะตอนนี้นะครับว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะครับผมจับสังเกตได้ยากมากซึ่งเจ้าฟังก์ชันการตัดเสียงหึมๆอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะช่วยให้ไฟล์เนี่ยมันรู้สึกสะอาดมากขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยการมีไว้มันก็ดีกว่าไม่มีทั้งสองตัวนะครับจะมี High Frequency Boost นะครับมาให้ใช้นะโดยที่ NTG เนี่ยใช้วิธีกดปุ่มค้างเอาไว้นะครับก็จะสามารถเปิดใช้งานฟังก์ชัน High Frequency Boost ได้นะครับตอนนี้นะครับผมใช้ NTG แล้วก็เปิดโหมด High Frequency Boost อยู่นะครับจะเห็นว่าเสียงของผมเนี่ยมันจะรู้สึกกรอบๆคมๆใสๆอารมณ์ประมาณนั้นนะครับคือฟังก์ชันนี้เนี่ยมันจะช่วยเวลาที่เราอาจจะใส่พวกพวก wind muff กันลมหรือใส่โฟมอะไรพวกนี้แล้วแบบบางทีมันทำให้เสียงเนี่ยมันหึมๆมากขึ้นอ่ะ มันก็เลยมีฟังก์ชันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อให้เสียงเนี่ยมันจะรู้สึกใสเคลียร์มากขึ้นช่วยให้ลดเอฟเฟกต์ที่มันเป็นผลเสียจากการใส่ไอ้พวก wind muff windshield อ่ะเอออารมณ์ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ทั้งสองตัวนะครับจะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Safety Channel นะครับมันเป็นฟังก์ชันที่มันจะส่งเสียงออกไปเป็นสอง Channel นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นสเตอริโอนะเป็น mono นั่นแหละแต่ส่งออกไปสอง Channel ที่ระดับความดังไม่เท่ากันนะครับอีก Channel หนึ่งเนี่ยจะเป็นระดับที่เบานะครับมันจะลดเสียงลงมาเพื่อเป็น Channel สำรองในกรณีที่ Channel ปกติเนี่ยเสียงมันมัน peak มันก็ยังมี Channel สำรองให้เราสามารถเอามาซ่อมไอ้ตรงนั้นได้ซึ่งมีทั้งสองตัวสามารถเปิดใช้ได้นะครับโดยรวมนะครับฟังก์ชันทางด้านเสียงเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันมีเหมือนๆกันนะครับยกเว้นทางเรื่องของการปรับความดังเบาเท่านั้นเองที่มันจะแตกต่างกันนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับในส่วนของฟังก์ชัน Safety Channel นะ เราก็กดเปิดฟังก์ชันนะครับอ่ะตอนนี้ Safety Channel เปิดแล้วนะครับเราจะสังเกตว่าหูซ้ายจะได้ยินเยอะแล้วหูขวาจะได้ยินเบาลงนะครับ ก็ในกรณีที่ถ้าฝั่งซ้ายมันเนี่ยมันดังมากจนแบบว่าเสียงมันเริ่มพีคนะครับเราก็สามารถจะเอาฝั่งขวาเนี่ยมาใช้งานได้ฟังก์ชันต่อไปที่ผมจะพาไปดูนะครับก็คือของเด็ดอีกอย่างหนึ่งของ NTG เลยก็คือเขาสามารถที่จะทำงานเป็นไมค์ ยู เอส บี ได้นะครับเราสามารถจะเอา NTG เนี่ยนอกจากต่อกล้องต่อมือถือแล้วก็สามารถจะเอาไปต่อคอมเพื่อเป็นไมค์ ยู เอส บี ใช้ในการประชุมออนไลน์หรือว่า เล่นเกมไลฟ์คุย Discord กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม และนี่เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้รู้นะครับ ก็คือเราสามารถจะเอาไมค์ตัว NTG เนี่ยมาใช้เป็นไมค์ USB ต่อกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้เป็นเสียงที่ผมใช้ NTG เนี่ยเสียบกับคอมแล้วก็บันทึกผ่านโปรแกรม Adobe Audition นะครับ จะเอาไปใช้กับการประชุมออนไลน์ก็ได้นะครับ ใช้คุย Discord ใช้เล่นเกม มันทำหน้าที่เป็นเหมือนไมค์ USB ปกติเลยนะครับ แล้วก็เวลาเราใช้โหมดนี้นะครับ ช่องเดิมที่เราเคยใช้ต่อ สามจุดห้า ไปเข้ากล้องเนี่ย เราสามารถจะเอาหูฟังนะครับมาต่อเพื่อเป็นมอนิเตอร์ได้นะครับ เสียงก็จะมาได้ยินที่หูฟังเนี่ยเหมือนรับมอนิเตอร์เสียงตัวเองไปด้วยนะครับ เจ้าตัวหมุนปรับระดับเสียงด้านหลังนะครับที่มันเคยใช้ในการปรับเสียงไมค์ตอนที่ต่อกับกล้องเนี่ยก็จะกลายเป็นการปรับเสียงหูฟังแทน ส่วนเสียงของไมโครโฟนระดับความดังอะไรเงี้ยครับต้องไปปรับในตัว Windows เองนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ดีมากๆเลยของ NTG นะครับ ตอนนี้ใช้ Pro Plus ถ่ายอยู่นะครับ โอเคนั่นแหละครับคือทั้งหมดที่ผมรวบรวมแล้วก็สรุปให้ทุกคนฟังนะครับ ก็เอาไปลองเลือกกันดูว่าแต่ละคนเนี่ยมีปัจจัยการใช้งานแบบไหนนะครับ แล้วก็ไมค์รุ่นไหนที่ตอบโจทย์คุณได้ดีมากกว่ากัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูทั้งหมดแล้วเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ แล้วก็ มันเลือกไม่ถูกจริงๆว่าจะเอาอันไหนนะอาจผมมีความเห็นของผมให้นะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะ ส่วนตัวถ้าให้ผมเลือกสองตัวนี้นะ ผมจะเอา NTG สาเหตุที่ผมเลือก NTG ก็เพราะว่ามันจ่ายเงินครั้งเดียวแล้วมีความหลากหลายที่มากกว่านะครับ มันสามารถใช้กับกล้องกับมือถือด้วยสายเส้นเดียวกัน แล้วไม่ต้องเลือกอะไรเลย ไม่ต้องใช้ความรู้อะไรในการแบบต้องไปซื้อสายเส้นไหนอะไรเงี้ย แล้วก็เอาไปใช้กับคอมพิวเตอร์ได้ แต่ผมก็มองข้อเสียของ NTG เหมือนกันนะ ส่วนหนึ่งคืออย่างเรื่องของแบตเตอรี่อย่างเงี้ย สามสิบ ชั่วโมงเนี่ยนานมากก็จริงนะครับ แต่ว่าตอนที่ใช้ Pro Plus มาหลายๆครั้งเนี่ยที่มันเป็นแบตร้อยชั่วโมงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสบายใจมากเลยนะ เรารู้เลยว่ามันไม่มีทางที่จะหมดง่ายๆอ่ะใช้ได้หลายวันเลยนะครับ และคือถ้าเกิดว่าคุณจะต้องเข้าไปในที่ที่มันชาร์จแบตไม่ได้จริงๆนะครับ หรือว่าไม่สะดวกที่จะชาร์จจริงๆเนี่ย ผมก็จะเลือก Pro Plus นะครับ ผมไม่เคยใช้ Pro Plus จนแบตหมด มันมันนานมากนะครับ NTG เนี่ยมันเป็นแบต built-in มันเปลี่ยนเองไม่ได้ไง มันจะต้องส่งไปศูนย์แล้วศูนย์ก็แงะเปลี่ยนอะไรนะครับ ในขณะที่พอเป็นตัว Pro Plus เนี่ย เปิดฝาเอาแบตออกไปซื้อแบตลิเธียมอันใหม่มาใส่เข้าไป หรือถ้าไม่อยากใช้ลิเธียมแล้วก็ไปซื้อถ่าน ดับเบิล เอ ใส่แทนมันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ นั่นแหละมันคือวัดเอาจากการใช้งานแล้วก็การทำงานของผม แต่ว่ามันไม่เหมือนกันทุกคนหรอก บางคนก็น่าจะชอบตัว Pro Plus มากกว่านะครับ ก็ลองไปเลือกกันดูนะครับ ถ้าเกิดเลือกได้เมื่อไหร่ ก็อย่าลืมว่าเรามีขายนะครับ ที่หน้าร้าน ZoomCamera ทุกสาขาเลยนะครับ รวมถึงช่องทางออนไลน์ หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ZoomCamera ดอท เน็ต นะครับ หรือว่า ไลน์ แอดก็ได้ แอทไซน์ ZoomCamera อะไรเงี้ย Facebook ZoomCamera ก็มีนะครับ สามารถสั่งซื้อได้จากทุกช่องทาง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกัน แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผม ผมท็อปจาก ZoomCamera สวัสดีครับ